ปวดคอ แล้วก็ร้าวขึ้นหัวนะ ขยับอย่างนี้นะครับยกหัวขึ้นนิดนึง มันจะเป็นแนวเส้นนะอย่างนี้นะ กด กดลงไปนะครับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะ จริงๆมันต้องกดได้หลายมัดตัวนี้ก็กดได้เบาๆ อย่าแรงมากนะ เนี่ยเบาๆนะ กดไปตามแนวของกล้ามเนื้อแนวกระดูกคอเนี่ยตรง transverse process แต่แต่แต่ตั้งแต่ตรงนี้มาจะกดเบาๆนะอย่ากดแรงนะ นี่เบาๆ แต่ถ้าเป็นฐานกระโหลกเนี่ย จับดูฐานกระโหลกเนี่ยกดแรงได้เพราะว่ามันอยู่ลึกอยู่ใต้ฐานกระโหลกอันนี้ก็กดแรงได้ นะ กดได้เลยครับไม่เป็นไรเนี่ยฐานกระโหลก กดร่วมกับการยืดด้วยนะต้องยืดคอด้วย ก็คือการยืด เราต้องกดเราจะเรียกว่า deep friction นะ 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 มัดนี้ก็กดได้แต่เบาๆนะ อาจารย์แดงไม่สนับสนุนให้กดต้องชำนาญ ตายเอากกหูอย่างนี้ก็อย่าไปกดอันตราย นะ ปุ่มกระดูกตัวเนี้ย แม่แต้วแถวนี้จะเป็นกระดูก ซี หนึ่ง ได้กดได้นะโอเค